สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียน HTML กันต่อนะคะ จะเป็นในส่วนของ Tag Table Tag Table ก็คือเป็นแท็กตารางนะคะ แท็กตารางในโค้ด HTML เนี่ย ถ้าในการเขียนโค้ดยุคก่อนๆก็ถือว่าเป็นแท็กที่น่าสำคัญที่เขาจะใช้ Table เนี่ยในการจัดหน้าจอนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโค้ดในส่วนอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้แทนที่ ซึ่ง Table ก็จะเหมาะกับการจัดข้อมูลต่างๆนะคะ การใช้ในการแสดงผลข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นตารางเป็นแถว ทีนี้เรามาดูในส่วนประกอบของ Tag Table กัน ถ้าพูดถึงโค้ด Tag Table ในรุ่นในโค้ดเก่าๆเนี่ยนะคะ อาจจะเห็นส่วนประกอบไม่ครบเหมือนกับที่แสดงในหน้าจอนี้ แต่ว่าที่นำมาแสดงในหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็มองสัดส่วนของ Tag Table เนี่ยได้ง่ายและสะดวกกว่า จะให้ดูในส่วน Tag Table นะคะ แท็กแรกเลยก็เป็นชื่อแท็กก่อนเลย Table แท็กเปิด แล้วก็แท็กปิดตัวนี้นะคะ ส่วนแรกที่จะมาดูกันคือในส่วนสีขาวตรงนี้ก็คือแท็ก th นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหัว table นั่นเอง แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็น tr tr ก็คือ Table Row นั่นเองนะคะ ก็เป็นแถวของหัวตาราง โดยที่แบ่งเป็นคอลัมน์ก็คือ th table head นั่นเอง จะแบ่งเป็นคอลัมน์ โดยคอลัมน์แรกให้มีข้อมูลชื่อว่า header 1 คอลัมน์ที่ 2 header 2 คอลัมน์ที่ 3 header 3 นะคะ นี่คือส่วนในของหัวตาราง ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวตารางกันบ้างนะคะ เขาจะให้ชื่อแท็กว่า t body นะคะ ตรงนี้ในส่วนของสีเหลือง ก็คือ t body แท็กเปิด แล้วก็ t body แท็กปิด ภายใน t body ก็จะมีข้างในคล้ายกับ t head เลย ก็คือ tr นะคะ table row แล้วก็แท็กเปิดนะคะ tr แท็กปิด ก็คือตรงนี้คือข้อมูลในหนึ่งแถว แต่ในส่วนของแนวคอลัมน์ก็คือในเซลล์นั้นหรือในคอลัมน์นั้นนะคะ ถ้า header เนี่ยจะเป็น th แต่ถ้าเป็นในส่วนของ body เนี่ยจะเป็น td นะคะ ต่างกันแค่ th กับ td แล้วก็จะเป็น td ตรงนี้นะคะ อย่างโค้ดตรงนี้ td แล้วตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูล แล้วก็แท็กปิด ซึ่งเขาจะบอกว่าตรงนี้มันคือตำแหน่งของ row ที่ 1 คอลัมน์ที่ 1 ตรงนี้ก็เป็นแถวที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 ตรงนี้ก็เป็นแถวที่ 1 คอลัมน์ที่ 3 แล้วก็ปิดแถว แล้วก็มาขึ้นแถวใหม่นะคะ ด้วยแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 แถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 2 แถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 งั้นเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลย ในส่วนของโค้ด HTML นะคะ โค้ดตรงนี้เราสามารถที่จะให้ AI เขาเขียนมาให้เราในเบื้องต้นได้เลย ที่เหลือนอกจากนั้นเราก็แค่มาปรับแก้ไข โค้ดเพื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการมาดูในส่วนของ Table Tag Table อยู่ในส่วนของ Body นะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วย Tag Table คือส่วนนี้ Tag Table แล้วก็ภายใน Table ก็คือเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว มีในส่วนของหัว Table นะคะ ก็เป็น th แล้วก็มีตามด้วย tr คือแถว แล้วก็ th คือหัวตาราง แล้วก็ในส่วนของ t body นะคะ ในส่วนของตัวตารางก็จะมีด้วยแถว tr นะคะ แล้วก็ td คือแถวที่ 1 คอลัมน์ที่ 1 แถวที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 แถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 แล้วก็ปิด อันนี้คือข้อมูล 1 แถว นี้ก็เป็นข้อมูลอีก 1 แถว นี้ก็เป็นข้อมูลอีก 1 แถว ทีนี้ตรงนี้คือ Table อธิบายตัวอย่าง ทีนี้เรามาดูในส่วนของการใส่ข้อมูล เราก็สามารถนำตารางตรงนี้นะคะ มากรอกข้อมูลตามที่เราต้องการได้ ก็คือส่วนหัว เราให้ชื่อว่าคอลัมน์ชื่อและนามสกุล อายุ แล้วก็ภูมิลำเนา ส่วนของข้อมูลก็คือ t-body เราใส่ด้วยแถวแรกนะคะ ชื่อคอลัมน์แรกให้ชื่อว่าชื่อนี้ คอลัมน์ที่ 2 ก็คือสัมพันธ์กับอายุตรงนี้ คอลัมน์ที่ 3 ก็คือภูมิลำเนาก็จะสัมพันธ์กับหัวคอลัมน์ตรงนี้นะคะ ส่วนข้อมูลที่ 2 ก็คือจะเป็นของคนที่ 2 และก็จะเป็นในส่วนของชื่อนามสกุลตรงกับคอลัมน์นี้ อายุนะคะตรงกับคอลัมน์นี้ แล้วก็ภูมิลำเนาก็ตรงกับคอลัมน์นี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของคนที่ 3 เราไปดูผลลัพธ์ของการรันกันเลยนะคะให้ดูนะคะนี่ก็คือตรงนี้เป็นในส่วนของ th นะคะ ส่วนหัวตาราง ส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของ t body ในส่วนของตัวตาราง แล้วตารางข้างล่างนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้นะคะ จากตัวตารางนะคะ ให้ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการ ถ้าเรามองตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมพวก Google Sheet หรือ Excel นะคะ ที่เป็นตารางเป็นแถวเป็นคอลัมน์นั่นเองใน HTML เนี่ยนะคะ การแสดงผลข้อมูลด้วยตารางเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะแสดงข้อมูลผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ยิ่งถ้ามีการเขียนโค้ดเชื่อมต่อกับ Database เราก็ใช้โค้ดภาษาใดภาษาหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามา แล้วมีการบวกกับภาษา HTML เนี่ยก็จะสามารถดึงข้อมูลใน Database เนี่ยออกมาแสดงได้ผ่านหน้าเว็บไซต์นั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตาราง ก็ทำให้การแสดงข้อมูลนั้นมันมีความเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นค่ะสำหรับ Tag Table ก็น่าจะแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ